และก็จริงๆอยากขอบคุณแฟนทุกคนนะครให้การสนับสนุนเราไว่าจะเป็นแฟนชาวไทยนะครับชางะทากว่าก็มีรอบ e อ t ก a show เนี่ยจะมีออนสตรีมด้วยแฟนๆก็แบบดูกันทั้งหมดขอบคุณจริงๆนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเราสองคนนะครับขอบคุณมากๆครับงกนพโนพีรงนคนจริทีมงานทีม่นี่คน ขอบคุณด้วยครับขอบคุณครับบ,รบ๊ายบาย